สมศักดิ์ หารือ รองรัฐมนตรีป้องกันความสงบลาว ลุยปราบยาเสพติดหนุนดันเป็นวาระนานาชาติ สมศักดิ์ เผยพบ รองรัฐมนตรีป้องกันความสงบลาว หารือแนวทางปราบปรามยาเสพติดร่วมกันยัน นายก เอาจริงเดินหน้ายึดอายัดทรัพย์มอบประมวลกฎหมายยาเสพติดเป็นเครื่องมือปราบผู้ค้ายาย้ำขอช่วยติดตามผู้ต้องหาคดียาเสพติด ห้าสิบสี่ หมายจับหนีซุกลาวขณะที่พลตรีคำกิ่ง หนุนผลักดันแก้ยาเสพติดเป็นวาระนานาชาติ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสิบหก นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปส.นายกิติกรโลสุนทรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองได้พบกับพลตรีคำกิ่งผุยล่ามณีวงศ์รองรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบและหัวหน้ากรมใหญ่ตำรวจแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพลจัตวาสมหมายพรหมจันทร์หัวหน้ากองบัญชาการป้องกันความสงบแขวงสวรรณเขตพันเอกอินปงจันทวงศาเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อตรวจตราและควบคุมยาเสพติดและคณะเพื่อเข้าเยี่ยมคารวะแสดความยินดีเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและหารือข้อราชการที่ทำเนียบรัฐบาล โดยนายสมศักดิ์กล่าวว่ายินดีที่ได้พบกับคณะรัฐมนตรีจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งตนได้มารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบดูแลงานด้านเดิมด้วยคือกระทรวงยุติธรรมที่ต้องแก้ปัญหายาเสพติดโดยมั่นใจว่าจะได้ประสานและสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าถึงแม้สถานการณ์ยาเสพติดจะดีขึ้นแต่เครื่องมือมือก็ยังไม่ครบถ้วนเปรียบเสมือนวัวหนึ่งตัวจะเดินได้ต้องมีสี่ขาแต่การปราบปรามยาเสพติดที่ผ่านมามีเพียงขาเดียวคือปปส.ซึ่งเหมือนเป็นวัวเด็กที่ยังไม่แข็งแรง ส่วนอีกสามขาคือตำรวจปปงและสรรพากรยังไม่เข้าใจถึงกฎหมายใหม่ในเรื่องการยึดอายัดทรัพย์แต่ปัจจุบันได้มีความเข้าใจในตัวกฎหมายใหม่มากขึ้นแล้วประกอบกับท่านนายกได้เข้าใจถึงแนวทางการแก้ปัญหาจึงดูแลสามขาที่เหลือเองโดยตนมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะจะทำให้การแก้ปัญหายาเสพติดสามารถเดินหน้าบูรณาการได้อย่างแข็งแรงทั้งสี่ขา ปัญหาทุกวันนี้ยาเสพติดมีต้นทุนที่ถูกมากเพียงเม็ดละห้าสิบสตางค์ผู้กระทำผิดสามารถทำกำไรได้ถึงสี่ร้อยเท่าดังนั้นถ้าเราไม่เอาจริงก็จะไม่สำเร็จแต่ขอยืนยันว่ารัฐบาลนี้โดยเฉพาะท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เอาจริงในเรื่องการปราบปรามอย่างเด็ดขาดด้วยการยึดอายัดทรัพย์ซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาไม่เคยเขียนเรื่องยึดทรัพย์ไว้เลยแต่รัฐบาลระบุไว้ชัดเจนว่าต้องขับเคลื่อนโดยถ้าเดินตามนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องเว็บพนันก็มีความเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดที่มักนำเงินมาฟอกไว้จึงต้องหันมาดูในเรื่องนี้ด้วยนอกจากนี้ผมขอฝากในเรื่องการติดตามผู้ต้องหาในคดีเสพติดตามหมายจับของไทยที่หลบหนีไปยังลาวซึ่งพบว่ามีถึงห้าสิบสี่หมายจับหากสามารถส่งตัวกลับมาไทยได้ก็จะช่วยขยายผลไปสู่การยึดอายัดทรัพย์ได้อีกเป็นจำนวนมากรองนายกรัฐมนตรีกล่าว ขณะที่พลตรีคำกิ่งกล่าวว่าขอแสดงความยินดีที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีโดยเป็นตำแหน่งที่สำคัญและมีความหมายเป็นอย่างมากซึ่งตนต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสคณะเข้าเยี่ยมอนาคตเราจะได้ช่วยกันขับเคลื่อนงานต่อโดยเฉพาะการแก้ปัญหายาเสพติดที่ถือว่าเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเพราะที่ผ่านมาสมัยนายสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมก็ได้มีการทำงานร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นและได้ช่วยเหลืองานของลาวจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นอกจากนี้จากการหารือกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มีแนวคิดตรงกันว่าจะผลักดันการแก้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระนานาชาติเพราะยาเสพติดถือเป็นปัญหาใหญ่ขณะเดียวกันตนยัดงอเห็นด้วยกับเรื่องการขับเคลื่อนสี่ขาเพราะจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ปราบปรามโดยตนหวังว่าจากนี้ปปส.ของทั้งสองประเทศจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดต่อไป ในโอกาสนี้นายสมศักดิ์ได้มอบเครื่องมือการปราบปรามยาเสพติดให้กับคณะรัฐมนตรีลาวคือหนังสือประมวลกฎหมายยาเสพติดเพื่อเป็นเครื่องมือในการจัดการกับผู้ค้ายาเสพติดร่วมกันของทั้งสองประเทศด้วย